ท่านประธานที่เคารพครับ ผมครูมานิต สังข์พุ่ม สมาชิกพรรคเพื่อไทย จากจังหวัดสุรินทร์ ผมขออภิปรายในหมวดนี้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ บังเอิญนั่งเป็นรองประธานกรรมาธิการ การตำรวจกิจการสภา ผมใช้เวลาไม่นานครับท่านประธานนะ ผมอยากจะ มาพูดในปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าท่านประธาน ได้ดูข่าวแต่ละวันเนี่ย หรือติดตามเนี่ย ในหนังสือพิมพ์นี่มีข่าวอยู่สองฉบับหรือทีวีนี่เออไม่ใช่สองฉบับสองเรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกก็คือโควิด สิบเก้า เรื่องที่สองก็คือแถว สามเหลี่ยมดินแดง ที่น้องๆเยาวชน กับพี่น้องข้าราชการตำรวจ ได้ เขาเรียกว่าดูเสมือนเป็นคู่กรณีกัน แต่จริงๆไม่ใช่ครับ น้องๆก็ไปเรียกร้อง ในสิทธิที่เขาควรที่จะเรียกร้องกับอนาคตในวันข้างหน้าของเขา แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย พี่น้องข้าราชการตำรวจนี่เขาก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ ตามแต่โอกาส ตามแต่จังหวะ ฉะนั้นความกระทบกระทั่งกันนี่ย่อมที่จะมี ถามว่าทำไมที่ผมมาพูดในเรื่องงบประมาณ ถ้าท่านประธานได้มองเห็นเนี่ย แต่ละวันเนี่ย พี่น้องข้าราชการตำรวจเนี่ยก็ต้องเอา อาวุธยุทโธปกรณ์อาจจะเป็นกระสุนยางบ้าง แก๊สน้ำตาบ้างหรืออะไรตีปตาก็แล้วแต่ น้องๆก็ใช้ประทัดยักษ์บ้าง ใช้อะไรก็เป็นเครื่องทุ่นแรงของเขา จนทำให้เรามองว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย มันเป็นความน่าเห็นใจที่สุด และที่ต้องเห็นใจไปมากกว่านี้นี่ก็คือพี่น้องชาวดินแดง จริงๆผมเป็นผู้แทนสุรินทร์นะแต่ผมถือพี่น้องชาวดินแดงนี่ก็เป็นพี่น้องประชาชนคนไทย วันนี้เขาทุกข์ทรมานกับโควิดนี่ก็มากมากมายในการทำมาหากินของเขาเนี่ย แล้วไหนแก๊สน้ำตาอีกท่านประธานน้ำที่ผสมแก๊สน้ำตาอีกใส่รถจีโน่เนี่ย ลงไปยิงไปฉีดเนี่ย ก็สร้างความสับสนให้เขาพอสมควร และท่านประธานเชื่อไหมว่าตำรวจสำนักงานตำรวจใช้งบประมาณสิ้นเปลืองไปโดยใช้เหตุครับ วันหนึ่งไม่ได้น้อยนะครับท่านประธาน ไหนงบประมาณที่ไปซื้ออุปกรณ์ ต่างๆไหนต้องเป็นค่าเบี้ยเลี้ยง บางคนก็ยังไม่ได้เบี้ยเลี้ยง อันนี้ก็ต้องน่าเห็นใจเขาครับ ตำรวจชั้นผู้น้อยทั้งนั้นไปทำงานอยู่ และท่านประธานก็ทราบดี ว่าตำรวจเมืองไทยเรานั้นเนี่ยยังขาดสวัสดิการ ยังขาดโอกาสอะไรอีกมากมาย ก็มีอยู่ยุคเดียวเลยครับตอนยุค ท่านนายก ยิ่งลักษณ์ เป็นนายกรัฐมนตรีก็ให้นายร้อย จากนายดาบ จากจากอายุครบห้าสิบสามปี ก็ไปอบรมนายร้อยพอมีดาวได้เดิน ดูและมีสง่าราศีหน่อย พอได้ร้อยโทร้อยเอกก็เกษียณ นอกนั้นสวัสดิการแทบไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย แต่เขาก็ต้องมาทำงานหนัก ก็เพราะปัญหาที่มันเกิดที่ผมมาเรียนเสนอนี่ที่ไม่อยากให้สิ้นเปลืองงบวันนี้นี่ก็คือว่า วันนี้เราหลักการแก้ปัญหาตรงนี้นิดเดียว ผมถามตำรวจว่าทำไมไม่ย้าย ปิด บริเวณให้มันแคบขึ้นมา แต่วิภาวดีก็บอกว่าถ้าปิดถนนวิภาวดีขึ้นตอนไหนแล้วเนี่ย กรุงเทพจะเป็นอัมพาตเพราะวิภาวดีนี่ก็เป็นถนนใหญ่ เมื่อเรารู้ปัญหาว่ามันเกิดที่ไหนวิธีการแก้ปัญหาไม่เปลืองงบด้วย ไม่เปลืองเบี้ยเลี้ยงตำรวจ ไม่ต้องปะทะไม่ต้องด่ากันเด็กก็ไม่ต้องด่าตำรวจตำรวจก็ไม่ต้อง มามีอะไรกับเด็กเพราะตำรวจก็เป็นคนก็ย่อมมีอารมณ์ครับเวลามีเรื่องมีราวกัน ฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาวันนี้เนี่ยที่เขาไปเรียกร้องข้อแรกเลยเขาบอกให้นายกลาออก ผมก็เชื่อว่ายังไงเสีย ลุงตู่แกก็ไม่ลาออกหรอก ยังไงแกก็ประกาศตลอดว่าแกผิดอะไร แกไม่ลาออก พอไม่ลาออกผมก็นอนคิดตั้งนานว่าจะแก้ปัญหายังไงได้ ไม่ต้องให้เด็กกับตำรวจไปทะเลาะกันและดูตำรวจเนี่ยเป็นผู้ร้าย ซึ่งจริงๆน่าเห็นใจมากม็อบไหนมาก็เจอตำรวจทั้งหมดก็ให้ลุงตู่นี่ ย้ายที่ครับ จากบ้านรอหนึ่งที่พักอยู่เนี่ย ย้ายไปอยู่ลพบุรีก็ได้ครับ เพราะตอนนี้ท่านก็อะไรก็เรียก work from home ท่านก็ไม่ได้มาประชุมไม่มาอะไรเพิ่งโผล่มาสองวันที่แล้วเป็นไงจ้า ข่าวขึ้นไปเยอะรูปหล่อไหมมาดูตรวจไอ้โรงงานผลิตวัคซีนย้าย ก็ปัญหาก็จบนี่คือพรหมวิหาร พรหมวิหารสี่ครับแก้ปัญหาทุกดับทุกง่ายๆย้ายหรือไม่ช่วงนี้ก็บินไปต่างประเทศ ไปติดต่อซื้อวัคซีนซะปัญหาดินแดงก็ไม่เกิด พี่น้องประชาชนดินแดงก็จะได้นอนหลับได้ทำมาหากินกันบ้างเล็กๆน้อยๆตอนนี้เขาก็แย่อยู่แล้ว นี่วิธีการแก้ปัญหาไม่ยากเลย แล้วภาพตำรวจก็จะได้ดูดีขึ้นผมสงสารพี่น้องตำรวจมากครับ ผมก็อยากนำเรียนเสนอ ทางประธานผ่านไปยังลุงตู่นะครับแล้วกรรมาธิการงบประมาณมันเกี่ยวงบประมาณครับงบประมาณวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามสี่ล้านนะครับนี่เราผมคิดได้น้อยๆสามสี่ล้านนี่ไปซื้อวัคซีนนี่ ให้พี่น้องตำรวจฉีดทั่วประเทศนี่ไม่ต้องมีปัญหาเหมือนกับที่บุรีรัมย์ที่เขาว่ากันตะกี้ ฉีดได้ทั่วประเทศเลยครับฉีดได้ทุกวัน นะครับจังหวัดละสามล้านสามล้านสี่ล้านให้กับตำรวจครอบครัวตำรวจเมียตำรวจลูกตำรวจ ยังมีประโยชน์อีกมากกว่านะครับ ที่จะเอามายิงทิ้งยิงทิ้งยิงทิ้งทุกวันแล้วก็มีมีท่าทีจะจบ เพราะผู้ใหญ่ของบ้านเมืองไม่มีใครลงมาพูดสักคนหนึ่ง ว่าจะเอากันยังไงอะไรกันยังไงก็ได้แต่ตำรวจตำรวจตำรวจ แล้วมันจะจบยังไงอ่ะ การยุติปัญหาตรงนี้ยุติไม่ได้ครับจะอยู่อย่างนี้ แล้วก็ไม่รู้ว่าลุงตู่แกจะลาออกตอนไหนน้องๆก็เรียกร้องตลอด ผมก็เลยนำเรียนเสนอ ท่านประธาน ผ่านไปยังผู้ที่รับผิดชอบเรื่องนี้ก็คือท่านนายกว่าวันนี้งบประมาณมันสิ้นเปลืองเอาเงินไปใช้สวัสดิการตำรวจชั้นผู้น้อย ยังดีกว่าใช้ได้เยอะครับนี่จากนี้ไปกว่าจะยุติปัญหานี่หมดไปไม่รู้กี่พันล้านเงินสองสามล้านสองร้อยล้านนี่ผมไม่พูดหรอกครับที่ไปสิ้นเปลืองตรงนี้ท่านก็ดูก็ได้ หมดไม่ใช่น้อยๆผมก็เลยมานำเรียนไว้นะครับว่าการประหยัดงบบางทีเราประหยัดได้ แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่รู้วิธีการประหยัดนี่เราประหยัดงบตำรวจง่ายๆเลยเอาไปทำอย่างอื่น บอกท่านเถอะครับ ท่านไม่ลาออกแล้วก็ย้ายไปอยู่ลพบุรีถ้าจะมาประชุมทีเอาขี่คอปเตอร์มาก็ได้ นะครับก็ฝากเรียนท่านประธานไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ